สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายนะคะสำหรับลัคนาราศีมีนค่ะเป็นลัคนาราศีสุดท้ายแล้วนะคะกับเพชรนภาพาเปิดโชคลัคนาราศีมีนนะคะเป็นคำทำนายตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปแล้วก็2เดือนข้างหน้านะคะช่วงนี้ของคุณนะคะคุณก็ได้เงินมาเหมือนกันนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีการขัดสนในเรื่องของเงินทองพอสมควรนะคะแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะคะเกิดจากอะไรบ้างเกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือแล้วก็เกิดจากสิ่งที่คุณไปทำร่วมกับญาติพี่น้องของคุณการทำบางสิ่งบางอย่างกับญาติพี่น้องหรือการไปติดต่อสื่อสารทางไกลนะคะแต่ว่า2เดือนข้างหน้านะคะขอให้คุณระมัดระวังเพราะว่าบางทีเงินที่มันเข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นเงิน ที่แบบเหมือนเงินร้อนมันทำให้คุณน่ะเกิดความเขาเรียกอะไรความร้อนหรือความสิ่งที่มันไม่สบายใจเกิดขึ้นตัวคุณเองนั่นแหละที่จะเครียดนะคะสำหรับการเงินที่มันจะเข้ามาอีก2เดือนข้างหน้าเพราะนั้นแล้วคุณอาจจะต้องไป เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมบางสิ่งบางอย่างนะคะซึ่งถามว่าก็คืออาจจะต้องพึ่งพาตรงนั้นด้วยหรือมองในอีกแง่หนึ่งนะคะเงินที่มันเข้ามาเป็นเงินที่มันไม่มีความชัดเจนซึ่งจะนำความทุกข์มาให้คุณนั่นเองค่ะปัญหาอุปสรรคของคุณตอนนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนคุณเนี่ยต้องเหนื่อยในการหาเงินคนเดียวแล้วก็ต้องเป็นเงินที่คุณต้องทำด้วยตัวของคุณเองกิจการของคุณเองหรืองานที่ต้องทำด้วยตัวของคุณคนเดียวเองนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เหมือนกันค่ะเพราะตัวคุณเองแล้วเนี่ยคุณอยากเกษียณตัวเองมากๆเลยฉันอยากจะพักผ่อนฉันอยากจะเป็นแค่คนแบบ แบ็คช่วยสนับสนุนคนอื่นเสียมากกว่านะคะแต่ท้ายสุดนะคะในช่วง2เดือนที่ไปถึงเนี้ย2เดือนที่ถึงเนี้ยนะคะคุณจะต้องมีการต่อสู้ฝ่าฟันแล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่างต้องเป็นแบบนักลุยพอสมควรนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะเดี๋ยวเราไปเจาะกันเรื่องในแต่ละเรื่องกันต่อไปค่ะ